ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดของแท้เลยนะฮะโดยเฉพาะชาวเน็ตไทยอย่ามาแหยมเลยนะครับล่าสุดครับชาวเน็ตไทยไปเปิดวอร์กับชาวเน็ตเกาหลีใต้นะครับที่เขาเนี่ยได้โพสต์รูปลิซ่าแล้วก็ข้อความเหมือนเหยียดนะครับประมาณว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแห่งโสเภณีแล้วก็ทุกคนควรได้รับการศึกษามากกว่านี้ครับอยู่กับผม Janlo Talks นะครับบอกเลยว่าชาวเน็ตไทยไปเปิดวอร์กับชาวเน็ตชาติไหนเราไม่เคยแพ้นะครับชนะตลอด ล่าสุดนะครับมี Account X รายหนึ่งเป็นชาวเกาหลีใต้นะครับลักษณะจะเป็นเหมือนประมาณแบบเฟมินิสต์ประมาณหนึ่งได้โพสต์ภาพ 2 ภาพนี้นะครับภาพแรกเป็นภาพลิซ่าที่แต่งตัวนะครับขณะโชว์คาบาเร่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับบอกเลยว่าเป็นโชว์เป็นการแสดงชั้นครูก็ว่าได้ อีกภาพหนึ่งเป็นภาพสาวไทยกับชาวต่างชาติพร้อมข้อความในเชิงเหยียดๆนะฮะข้อความแปลเป็นไทยนะครับก็ประมาณว่าลิซ่าเนี่ยเติบโตขึ้นในประเทศแห่งการขายตัวอย่างประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นลิซ่าก็จะไม่ได้รับการศึกษาเพียงพอที่จะรู้ว่าอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะนะครับผู้หญิงไทยเนี่ยก็คุ้นเคยกับการขายตัวหรือว่าการเป็นโสเภณีอยู่แล้ว แม้แต่สาวประเภท2นะครับก็ยังขายตัวเพื่อแลกกับเงิน เขาเองก็รู้สึกเศร้ากับเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าทุกคนควรได้รับการศึกษาครับโอ้เจอแบบนี้มีหรือชาวเน็ตไทยจะอยู่เฉยนะฮะแน่นอนครับรวมตัวกันไปคอมเมนต์กลับอย่างแสบๆคันๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างน้อยประเทศกูก็มีภาคเหนือ หรือบางคนบอกว่าโอ้โหไปอยู่เกาหลีมา 7 ปีทำไมเกาหลีจะไม่มีคนขายตัวก็ไม่แพ้ประเทศไทยหรอกนะฮะทั้งยืนข้างทางหรือว่าเป็นแบบตู้กระจก บางคอมเมนต์ครับก็ยกเอาคดีฉาวอย่าง Burning Sun นะฮะมาตอบหน้ากลับครับหรือบางคนลามไปถึงขนาดจูจู้ของผู้ชายเกาหลีนะฮะที่บอกว่าขนาดเท่าตอปอกกียังอุตส่าห์เอามาใช้คิดแทนสมองนะครับหรือว่าพฤติกรรมของชายชายชาวเกาหลีที่บินมาในช่วงสงกรานต์แล้วก็ดวบกันกลางพื้นที่สาธารณะอะไรแบบนี้ฮะโอ้โหบอกเลยว่าอย่ามาแหยมกับชาวเน็ตไทยครับไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ